สวัสดีค่ะ วันนี้มีสอนแต่งหน้านอกสถานที่นะคะ เดี๋ยวพี่วรรณจะพาไปดูเบื้องหลังการทำงานวันนี้นะคะ วันนี้เรามีนัดสอนแต่งหน้านอกสถานที่กันนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานที่นัดกันแล้วค่ะ ในวันที่พี่วรรณจะต้องออกมาทำงานนอกสถานที่แบบนี้สัมภาระของช่างแต่งหน้าก็จะเยอะอย่างนี้นะคะ วันนี้เราก็เริ่มต้นด้วยการสอนทฤษฎีขั้นพื้นฐานกันก่อนเลยค่ะ ด้วยการให้นักเรียนได้ฝึกการลงสีใน face chart กันนะคะ สำหรับใครที่ต้องการชมผลงานการแต่งหน้าของพี่วรรณนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook แล้วก็ IG ที่ชื่อว่า Wan Makeup ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครเกิดสนใจเรียนแต่งหน้า หรือว่าต้องการจองคิวแต่งหน้ากับพี่วรรณก็แอดไลน์นี้มาได้เลยนะคะ อันนี้ระหว่างที่รอนักเรียนฝึกมือใน face chart นะคะ พี่วรรณก็จะมาเตรียมผมนางแบบรอไปก่อนนะคะ วันแรกนะคะของการสอนพี่วรรณก็เริ่มสอนในเรื่องของภาคปฏิบัตินะคะ ในการทำงานหน้างานนะคะ ว่าเราจะต้อง ทำงานอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ลงมือแต่งหน้านางแบบให้ดูกันนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ เริ่มทีละขั้นตอนเลยค่ะ แล้วก็แนะนำในส่วนของเรื่องของเครื่องสำอาง แล้วก็อุปกรณ์แต่งหน้าที่จะต้องมีนะคะ ตอนนี้ก็กำลังสอนในเรื่องของการเขียนคิ้ว แล้วก็โครงสร้างของคิ้วนะคะ ใครอยากดูคลิปเกี่ยวกับวิธีการเขียนคิ้วนะคะ พี่วรรณเคยทำคลิปไว้ให้ดูแล้ว เดี๋ยวยังไงจะแปะลิงก์ไว้ให้ดูด้านบนนี้เลยนะคะ หลังจากสอนในส่วนของทฤษฎีคราวนี้ก็จะปฏิบัตินะคะ จะเขียนคิ้วให้นักเรียนดูทีละขั้นตอนนะคะ และนี่ก็คือ finish look ของวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามแล้วก็สำหรับทุกๆคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ